ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ถูกยึดไป การตายของอี้เฉียนเฉินทำให้ทุกคนตกตะลึง นี่คือผู้สืบทอดหญิงแห่งพระราชวังเทพโชคตาเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน ในยุคนั้นอี้เฉียนเฉินเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นและมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก นางเป็นผู้นำของศาลนรกมาเป็นเวลา หนึ่งพัน ปี และไม่มีใครเทียบได้ในขั้นเดียวกัน นางเป็นตัวแทนของพระราชวังเทพโชคตา และเป็นผู้นำกองทัพของศาลนรก นางกวาดล้างโลกระดับสูงนับไม่ถ้วนและสังหารมหาเซียนมากมาย ในสายตาของผู้ฝึกฝนทุกคนในโลกระดับสูงของศาลสวรรค์ นางเคยเป็นคำพ้องความหมายกับความไร้เทียมทาน ปีศาจหญิงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือผู้ปกครองสูงสุดของศาลนรก การต่อสู้ระหว่างเทพนั้นอยู่ห่างไกลจากพวกเขาเกินไป และจะไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา ในทางกลับกัน มันไม่ได้มีอิทธิพลมากนัก ห้าพัน ปีก่อนเมื่อนางลงมาจากตำแหน่งผู้สืบทอดหญิง นางก็กลายเป็นผู้ทรงอำนาจชั้นหนึ่งที่ต่ำกว่าเทพไปแล้ว การสะสมพลังเป็นเวลา ห้าพัน ปีทำให้การฝึกฝนของนางไปถึงระดับสูงสุดได้ ไม่สำคัญว่าจะเป็นจุดสูงสุดของขั้นสูงสุดหรือเทพเทียม พวกเขาจะพ่ายแพ้ในเวลาไม่กี่ลมหายใจ แท้จริงแล้วพลังสมาธิระดับ หกสิบเก้า และครึ่งหนึ่งของนางเพียงพอที่จะครอบครองโลกได้แล้ว อย่างไรก็ตาม ผู้ทรงอิทธิพลที่เคยเขย่าโลกมาก่อน กลับถูกฆ่าตายโดยเสวี่ยหลิงเซียน ไม่ยากเลยที่จะจินตนาการว่าชื่อเสียงของเสวี่ยหลิงเซียนจะน่าสะพรึงกลัวเพียงใด หลังจากข่าวนี้แพร่กระจายออกไป กระบี่สิบสาม ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีผู้ฝึกฝนในโลกที่สามารถฝึกฝนกระบี่สิบสามได้สำเร็จในขั้นสูงสุดของขั้นมหาเซียน ด้วยการโจมตีด้วยกระบี่นี้เสวี่ยหลิงเซียนก็เป็นผู้ไร้เทียมทานในโลกแล้ว จางลั่วเฉินยิ้มอย่างขมขื่น จางลั่วเฉินคิดว่าเขาเป็นอัจฉริยะในวิชากระบี่ อย่างไรก็ตาม เขายังคงเข้าใจวิชากระบี่สิบเอ็ดและยังไม่บรรลุถึงขั้นสำเร็จ มีเพียงผู้ฝึกฝนเคล็ดกระบี่ไร้อักษรเท่านั้นที่รู้ว่าการฝึกฝนนั้นยากแค่ไหน ยิ่งไปไกลก็ยิ่งยากมากขึ้น แม้ว่าจะพยายามอย่างหนักและทุ่มเวลาก็ไม่อาจประสบความสำเร็จได้ ตัวหลิงเฟิงรู้สึกราวกับว่าเขาเพิ่งถูกทำให้หายใจไม่ออกไปเมื่อกี้ เขาใช้เวลานานมากในการฟื้นตัว เขากล่าวว่า กระบี่ที่น่ากลัวจริงๆ เทพเทียมจะสามารถต้านทานกระบี่ลำนี้ได้ไหม อาจารย์ลุง ซิเวียหลิงเซียนผู้นี้เป็นผู้ไร้เทียมทานภายใต้ขั้นเทพใช่หรือไม่ ข้าไม่คิดว่าราชาอูมาจะต้านทานกระบี่ลำนั้นได้ในตอนนี้ สร้างเย่กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ตัวหลิงเฟิงส่ายหัวและพูดว่า ไม่จำเป็นพลังกระบี่ของอูมาจิวซิงไปถึงขั้นสูงสุดแล้ว และเขาสามารถฟันได้ในทันที อาจกล่าวได้ว่าเขาประสบความสำเร็จเสมอ ผู้ทรงพลังในระดับเดียวกันไม่เคยต่อสู้มาก่อน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน ร่างผีของวี่เฉียนเฉินสลายไปและซิงหลัวก็ได้ยินเสียงตะโกนของกงหนานเฟิงว่า กระบี่สิบสาม ซิงหลัวไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในโลก เขาเห็นได้ว่าแม้ว่าเสวี่ยหลิงเซียนจะฆ่าวี่เฉียนเฉินได้แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนร่างและโจมตีราวกับเป็นผี เมื่อเขาโจมตีกฎสายเสียงก็ควบแน่นเป็นเงาของเจดีวิชาเซียระดับสูงสุดฝ่ามือมหาเจดี ดวงตาของเสวี่ยหลิงเซียนสงบนิ่งเขาเหมือนจะคาดเดาสิ่งนี้ได้และยื่นฝ่ามือของเขาออกมาเบาๆ ปั้งซิงหลัวถอยกลับไปเจ็ดก้าวติดต่อกัน ฝ่ามือของเสวี่ยหลิงเซียนไม่เพียงแต่จะทรงพลังอย่างยิ่งเท่านั้นแต่สายฟ้าจากมือของเขาก็ยังทิ้งร่องรอยบาดแผลไหม้สีดำสามแห่งไว้ที่แขนขวาของซิงหลัวด้วย รอยแผลเหล่านั้นดุร้ายและน่าสะพรึงกลัว บาดแผลลึกจนเห็นกระดูกเลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลและความเจ็บปวดก็ไม่สามารถทนได้ แขนขวาของเขาเหมือนจะชาไปทั้งหมดและเขาไม่สามารถโคจรพลังได้ เสวี่ยหลิงเซียนถูกส่งลอยไปหลายลี้และมีเลือดสดๆไหลออกมาจากปากของเขา หน้าอกของเขาถูกกระบี่ลางร้ายแทงทะลุและรูเลือดที่เหลืออยู่ก็ยังมีเลือดไหลออกมาอีกด้วยบาดแผลไม่สามารถรักษาให้หายได้ ร่างกายพลังปราณและวิญญาณในร่างกายของเขายิ่งอ่อนแอลงไปอีกราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อฆ่าอี้เฉียนเฉินนั้นสูงเกินไปพลังสมาธิและร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และเขาเสียเปรียบเมื่อต้องต่อสู้กับซิงหลัว เสวี่ยหลิงเซียนส่งเสียงร้องออกมายาวและเลือดที่ไหลออกมาจากหน้าอกของเขาก็พุ่งกลับและกลายเป็นผ้าไหมละเอียดพันรอบตัวเขา บาดแผลบนหน้าอกของเขาค่อยๆสมานกัน ซิงหลัวดึงกระบี่ลางร้ายออกมาดวงตาของเขาตกตะลึง เป็นไปได้ยังไงพลังของกระบี่รางร้ายได้ลุกรานร่างกายของเขาผ่านบาดแผลแล้วบาดแผลจะรักษาได้ง่ายขนาดนั้นได้ยังไง ประกายแสงสีเงินแผ่ออกมาจากร่างของเสวี่ยหลิงเซียนและปีกผีเสื้อบนหลังของเขาก็ได้เปล่งประกายแสงสีเลือดโลกกลายเป็นสีครึ่งเงินครึ่งแดงเลือด แม้เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ไอพลังของเขาก็ไม่ลดลงกระบี่หินในมือของเขาส่งเสียงฮัมอีกครั้งเสียงนั้นแหลมคมแสดงให้เห็นว่าความตั้งใจในหัวใจของเขานั้นไม่ยอมแพ้ ซิงหลัวถอนหายใจยาว ข้ามาที่นี่เพื่ออูมาจิวซิงแต่ไม่คิดว่าจะได้พบเจ้าก่อน ยุคสมัยนี้เป็นไปตามที่คาดไว้จริงๆน่าตื่นเต้นกว่ายุคสมัยอื่นๆ จะมีคนชั่วมากมายและผู้แข็งแกร่งจะเหยียบย่ำกระดูกของพวกเขาและขึ้นสู่ความเป็นเทพอย่างรุ่งโรจน์ที่สุด ซิงหลัวคว้าหน้ากากผีศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยอยู่ในอากาศและวางลงบนใบหน้าของเขาท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวใต้เท้าของเขาเปิดออกและเงาขนาดยักษ์ของเทพผีก็ปรากฏขึ้นด้านหลังของเขาพลังที่ระเบิดออกมาเพิ่มขึ้นอย่างมากใครๆก็เห็นว่าอาการบาดเจ็บของเสวี่ยหลิงเซียนนั้นร้ายแรงมากถึงกระนั้นซิงหลัวก็ได้รับความช่วยเหลือจากหน้ากากผีศักดิ์สิทธิ์และพลังการต่อสู้ของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ฝ่ายหนึ่งอ่อนแอกว่าและอีกฝ่ายหนึ่งแข็งแกร่งกว่า หากพวกเขาสู้ต่อไปเสวี่ยหลิงเซียนจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและยังมีความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตอีกด้วย ตรงกันข้ามกับที่ทุกคนคาดไว้เสวี่ยหลิงเซียนไม่ได้วิ่งหนีเขากลับโบกกระบี่หินและเริ่มโจมตี พลังโลหิตขนาดมหึมาที่พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาได้กลายเป็นแม่น้ำโลหิตเช่นเดียวกับแม่น้ำเนเธอร์มันชนเข้ากับดวงดาวใต้เท้าของซิงหลัว อีกด้านหนึ่ง ย่าไหถังโจมตี มหาปุโรหิตทั้งสามของพระราชวังเทพโชคตาพยายามยึดสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์เข็มทิศเทนโช ย่าไหถังเปิดฉากการโจมตีพลังสมาธิทำให้มหาปุโรหิตทั้งสามเบื่อหน่ายกับการต่อสู้พวกเขาไม่มีพลังงานอื่นใดที่จะเปิดใช้งานสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนได้ในการเผชิญหน้ากันด้วยพลังสมาธิมหาปุโรหิตทั้งสามเสียเปรียบทุกครั้งที่ย่าไหถังก้าวไปพวกเขาจะถอยกลับหนึ่งก้าว ราชาอู่เย่ที่กำลังพักฟื้นอยู่ยืนขึ้นพร้อมกับถือเงาโชคตาไว้ในมือเขากล่าวว่า พลังสมาธิของมหาปุโรหิตทั้งสามนั้นไม่ได้อ่อนแอแต่ก็ยากที่จะต้านทานด้วยพลังรวมของทั้งสามคน พลังสมาธิของไหถังสีสดใสนี้ต่ำกว่าระดับเจ็ดสิบจริงเหรอ เจดพูดเพลิงไหม้ก็ยืนขึ้นราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจเขาจ้องมองร่างชราที่เดินออกมาจากฝนดอกไม้หลากสีบนท้องฟ้า สีหน้าของกงหนานเฟิงเคร่งขรึมเข็มทิศเทนโชในมือของเขาปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์และระลอกคลื่นออกมาเขากล่าวว่าสนับสนุนข้าด้วย กงหนานเฟิงโยนเข็มทิศเทนโชขึ้นแล้วตบหน้าอกของเขาเขาพ่นเลือดออกมาเต็มปาก หลังจากที่เข็มทิศเทนโชดูดซับเลือดของเขาแล้วมันก็ระเบิดด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ฟังดูคล้ายกับคลื่นสึนามิ ลำแสงศักดิ์สิทธิ์และพลังปราณพุ่งทะลุเมฆและยอมท้องฟ้าเป็นระยะทางหลายพันลี้ ราชาอู่เย่ เจดพูดเพลิงไหม้ชเวียและป้าหลัวรวบรวมพลังของพวกเขาและเปลี่ยนให้กลายเป็นเสาแสงที่พุ่งเข้าสู่เข็มทิศเทนโช พลังของเข็มทิศเทนโชเพิ่มขึ้นแสงที่เปล่งออกมาทำให้ดวงตาของจางลั่วเฉินเจ็บปวดจากระยะทางหลายพันลี้ที่ด้านหลังศพศักดิ์สิทธิ์ของเกนบุ ปรมาจารย์เซียนพลังสมาธิคนอื่นๆกรีดร้องเลือดไหลออกมาจากดวงตาของพวกเขาและพวกเขาก็ตาบอด พวกเขายังอยู่ห่างออกไปหลายหมื่นลี้หากพวกเขาอยู่ใกล้กว่านี้ร่างกายของพวกเขาคงระเบิดจากแรงกระแทกของสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ สร้างเย่ราชาโกเหล็กและคนอื่นๆต่างตกตะลึง แม้ว่าพวกเขาจะเป็นมหาเซียนที่มีการฝึกฝนระดับสูงแต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์มาก่อนใครจะคิดว่าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์จะน่ากลัวได้ขนาดนี้ คลื่นแสงที่ปล่อยออกมาจากสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์สามารถทำร้ายผู้ฝึกฝนระดับเซียนที่อยู่ห่างออกไปหลายหมื่นลี้ได้อย่างหนัก ตัวหลิงเฟิงตื่นเต้นและครึกครื้นเขาคำรามว่า ถึงเวลาแล้วต่อไปก็ถึงคราวของเราที่จะขึ้นไปบนเวทีและคว้าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์มหาเซียนทุกคนที่มีหน้าที่ของตนเองปรมาจารย์เซียนพลังสมาธิทุกคนจงพยายามรวบรวมพลังสมาธิของเจ้าและเปิดใช้งานอักขระค่ายกลที่ดีที่สุด ภายใต้การปกปิดของค่ายกลพรางตาศพศักดิ์สิทธิ์ของเกนบุเดินไปยังแกนกลางของสนามรบ เหล่ามหาเซียนภายใต้การนำของไปชิงเอ๋อต่างก็หวาดกลัวและตื่นเต้น เป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งที่สามารถคว้าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์มาได้ เข็มทิศเทนโชบินออกไปแล้ววาดเส้นทางแห่งแสง ทำลายมิติรอบเส้นทางแห่งแสงและรบกวนเวลาทะเลดอกไม้ที่ย่าไหถังสร้างขึ้นไม่สามารถหยุดเข็มทิศเทนโชได้และกลายเป็นเถ้าถ่านทันที ไม่มีพลังใดสามารถหยุดยั้งสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ ในสายตาของผู้ฝึกฝนทุกคนของพระราชวังเทพโชคตาย่าไหถังตายไปแล้วอย่างแน่นอน หอกระบี่ หญ้าไหถังสลายร่างและกลับคืนสู่ร่างเดิมนางเปลี่ยนเป็นไหถังหลากสีสันและเบ่งบานในความว่างเปล่า ต้นไหถังสูงหลายพันลี้และมีดอกไม้มากมายแสงหลากสีที่เปล่งออกมาจากกลีบดอกส่องสว่างไปทั่วพื้นโลกและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ภายใต้อิทธิพลของเข็มทิศเทนโชกลีบดอกเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็วกิ่งก้านและใบได้รับความเสียหายต้นไหถังทั้งต้นกำลังจะเหี่ยวเฉา เจดีย์โบราณหลุดออกมาจากกิ่งก้านและใบไม้ที่เสียหาย เจดีย์หมุนตัวอย่างรวดเร็วและควันลอยฟุ้งอยู่รอบเจดีย์กระบี่โบราณนับหมื่นเล่มลอยอยู่ในควันทำให้เกิดเสียงลมพัดแรงจนแสบแก้วหู มันคือหอกระบี่ ตุ้ม หอกระบี่และเข็มทิศเทนโชปะทะกันและพายุพลังงานอันทรงพลังก็แผ่กระจายไปทุกทิศทางภูเขาถูกทำลายและพื้นดินก็แตกออกจากกัน กงหนานเฟิงมองดูท้องฟ้าและอดไม่ได้ที่จะกำมือแน่นขึ้นเขากล่าวว่าทำไมเจ้าถึงต้านทานการโจมตีของสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ข้าเข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้ว ทันใดนั้นแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและแสงนั้นก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นกระบี่ มันเป็นกระบี่ที่เปล่งแสงอันบริสุทธิ์ ทุกคนระวังไว้มันคือกระบี่แสงอันยิ่งใหญ่ มหาปุโรหิตแห่งพระราชวังโชคลาภกล่าว กระบี่แสงอันยิ่งใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับคัมภีร์แสงศักดิ์สิทธิ์มันคือสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังเทพแห่งแสง กระบี่แสงขนาดใหญ่ตรงหน้าพวกเขาเป็นเพียงของจำลองแต่ระดับของกระบี่นั้นสูงมากกระบี่นี้อยู่ในระดับของอาวุธราชาระดับเจ็ด ครัก กระบี่แห่งแสงอันยิ่งใหญ่ได้แบ่งร่างของเจดพูดเพลิงไหม้ออกเป็นสองส่วนกระบี่เล่มนี้บรรจุพลังงานแสงบริสุทธิ์ที่ใช้ต้านทานต่อผู้ฝึกฝนของศาสตร์นรกร่างทั้งสองของเจดพูดเพลิงไหม้ไม่สามารถประกอบกลับคืนได้เนื้อที่บาดแผลกลายเป็นจุดแสง มหาปุโรหิตทั้งสามของพระราชวังเทพโชคตาโกรธจัดแม้ว่าพวกเขาจะต้องการล่อพลังที่ซ่อนอยู่ของศาลสวรรค์ออกมาจากศาลนรกและสังหารพวกมันทั้งหมดในคราวเดียวแต่ก็มีตัวแปรสองตัวคือเสวี่ยหลิงเซียนและย่าไหถัง ฝ่ายศาลสวรรค์ได้โจมตีในเวลานี้พวกเขาต้องการใช้ประโยชน์จากที่ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บ แน่นอนว่าพวกเขาไม่รู้ว่ากระบี่แห่งแสงอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดใช้งานโดยมหาเซียนหลายสิบคนที่อยู่บนศพศักดิ์สิทธิ์เกนบุ มหาเซียนเหล่านี้คือผู้ใต้บังคับบัญชาของไปชิงเอ๋อหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากเจ็ดพูดเพลิงไหม้พลังของเข็มทิศเทนโชจะลดลงอย่างมาก ต้นไหถังหลากสีสันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในความว่างเปล่าและผลิบานด้วยดอกไม้กระบี่รบนับไม่ถ้วนบินออกมาจากหอกระบี่และก่อตัวเป็นร่างกระบี่เพื่อดักจับเข็มทิศเทนโชพวกเขาต้องการบังคับให้มันเข้าไปในเจดีย์หอกระบี่และเวลาและมิติก็หมุนวนรอบเช่นกันกลายเป็นกระแสน้ำวนกาลเวลาและมิติ กฎแห่งมิติเครื่องหมายแห่งกาลเวลาและกฎกระบี่จำนวนนับไม่ถ้วนพันรอบเข็มทิศเทนโชและดึงมันออกมาแรงดึงนั้นแข็งแกร่งกว่าน้ำเต้าสีม่วงมาก ที่ด้านหลังศพศักดิ์สิทธิ์ของเกนบุกลุ่มมหาเซียนควบคุมแสงกระบี่ใหญ่และโจมตีมหาปรโลหิตทั้งสามตัวหลิงเฟิงยืนอยู่ตรงกลางและปลดปล่อยพลังสมาธิของเขาทันใดนั้นอักขระนับไม่ถ้วนของค่ายกลก็ปรากฏขึ้นบนหลังของเกนบุ โลกกลายเป็นมืดมิดและลมแรงพัดกระโชกแรง ปรมาจารย์ผู้มีพลังสมาธิซึ่งช่วยตัวหลิงเฟิงในการเปิดใช้งานค่ายกลเกนบุกลืนสวรรค์ได้ค้นพบด้วยความสยองขวัญว่าค่ายกลด้านล่างพวกเขาเป็นเหมือนหลุมที่ไม่มีก้น ไม่เพียงแต่จะดูดพลังสมาธิของพวกเขาเข้าไปอย่างรวดเร็วเท่านั้นแต่ยังเริ่มกลืนกินวิญญาณเซียนและเลือดของพวกเขาอีกด้วย ท่านมหาเซียนข้าไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไปแล้วรีบหยุดค่ายกลแล้วเข้า ค่ายกลนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถเปิดใช้การได้ ช่วยด้วย ข้ารู้ดีเมื่อพวกเขาตัดสินใจแย่งชิงสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์เราก็ถึงคราวล่มสลายแล้วตอนนี้เรากลายเป็นเพียงแก่นพลังงานของค่ายกลเท่านั้นเราเป็นเพียงเครื่องมือของคฤหัสถ์นักเวท เซียนพลังสมาธิคนแล้วคนเล่าถูกค่ายกลดูดจนแห้ง พลังสมาธิวิญญาณเซียนและเลือดของพวกเขาถูกดูดออกไปทั้งหมดและกลายเป็นซากศพแห้ง ตัวหลิงเฟิงถือไม้เท้าของเขาและหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเขากำลังหัวเราะเยาะความไม่รู้และความสงสารของพวกเขาแต่ยังเป็นเพราะเขารู้สึกตื่นเต้นที่เขากำลังจะหยิบสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ การเสแสร้งของจางลั่วเฉินก็ถูกดูดจนแห้งเหือดเช่นกันเขาปลอมตัวเป็นศพแห้งแล้วล้มลงในค่ายกล เขาเดาได้คร่าวๆว่าซิเว่หลิงเซียนและย่าไหถังคงเอาเข็มทิศเทนโชไปช่วยเจ้าเกาะเนเฟลิมเขาต้องการทำลายแผนการของตัวหลิงเฟิงและปล่อยให้ย่าไหถังใช้หอกระบี่เพื่อเอาเข็มทิศเทนโชไป อย่างไรก็ตามเหตุผลของเขาบอกเขาว่าตัวหลิงเฟิงผู้ควบคุมค่ายกลเกนบุกลืนสวรรค์นั้นมีความสามารถมากที่สุดของเขา คงจะยากหากเขาโจมตีตอนนี้ถึงแม้ว่าพยัคฆ์ฝังทองจะช่วยเขาก็ตาม เข็มทิศเทนโชกำลังจะถูกดูดเข้าไปในกระแสน้ำวนกาลเวลาและมิติของหอกระบี่ ฟุบมิติสั่นสะเทือนศพศักดิ์สิทธิ์ของเกนบุพุ่งออกมาจากก้อนเมฆและบดขยี้กระแสน้ำวนแห่งกาลเวลาและมิติด้วยกรงเล็บเพียงอันเดียว ก่อนจะกลืนเข็มทิศเทนโชลงไป เจ้ากล้าดียังไงเจ้ากล้าจะเอาสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ไปเหรอฆ่ามันอย่างไร้ความปราณี มหาปุโรหิตแห่งพระราชวังความโกรธคำรามในขณะที่เขาและมหาปุโรหิตแห่งพระราชวังความตายพุ่งเข้าโจมตีและปลดปล่อยสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนของพวกเขาศพศักดิ์สิทธิ์ของเกนบุที่ได้รับบัฟของค่ายกลเกนบุกลืนสวรรค์ทำให้มันทรงพลังอย่างมากหางงูบินออกมาจากด้านหลังของเกนบุกระแทกมหาปุโรหิตทั้งสองและสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนทั้งสองให้กระเด็นกลับไป หางงูเป็นส่วนหนึ่งของซากศพศักดิ์สิทธิ์แต่ถูกทำลายโดยสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน โลหิตเทพจำนวนมากร่วงลงสู่พื้นการเปิดใช้งานค่ายกลเกนบุกลืนสวรรค์นั้นได้ใช้พลังสมาธิของตู้หลิงเฟิงไปมากเขาไม่สามารถยืนได้อย่างเหมาะสมดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะต่อสู้ต่อไปเขาเปิดใช้งานค่ายกลมิติที่เขาติดตั้งขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟุบ แสงที่ขาววับขึ้นและมิติก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงร่างอันมหึมาของศพศักดิ์สิทธิ์เกนบุหายลับไปในท้องฟ้า เข็มทิศเทนโชถูกคว้าตัวไปด้วยเหล่าผู้ทรงพลังของโลกสวรรค์ ผลลัพธ์ที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายของผู้ฝึกฝนทั้งหมด ทุกฝ่ายที่ต่อสู้กันไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญแห่งพลังมืดทั้งสิบหรือฝ่ายผู้มีอำนาจสูงสุดของพระราชวังเทพโชคตาต่างก็หยุดลงหมด มหาปุโรหิตพระราชวังโชคลาภเก็บกระบี่แสงขนาดใหญ่ไว้และจับจ้องมองไปบนท้องฟ้าเขาใช้เวลาคิดอยู่นานก่อนที่จะถามว่า เจ้าเดาได้ไหมว่าใครเป็นคนเอาเข็มทิศเทียนโชไป ผู้ฝึกฝนทุกคนส่ายหัว มหาปุโรหิตพระราชวังโชคลาภมองไปรอบๆแล้วถามด้วยความประหลาดใจ กงหนานเฟิงไปไหนแล้ว ทุกคนส่ายหัวอีกครั้งไม่มีใครสังเกตเห็นว่ากงหนานเฟิงหายไปไหนบางทีในความโกลาหลเขาอาจได้รับผลกระทบจากการต่อสู้จนกลายเป็นฝุ่นผง มหาปุโรหิตพระราชวังความตายโกรธจัดและคำราม ปิดผนึกรูหนอนทั้งหมดบนโฮดและอย่าปล่อยให้ผู้ฝึกฝนคนใดออกไปได้สืบหาค้นหาว่ามหาปรมาจารย์เซียนหรือหัตถ์แห่งโลกคนไหนมาที่โฮดบ้าง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน